คลิปนี้นะครับผมจะมารับ airdrop นะครับผม Chopper นะครับผม ชื่อโทเค็นว่า Chopper นะครับเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ วิธีการรับก็คลิกช่องข้างบนครับ กด Copy ครับ เปิด Trust Wallet มานะครับผมไปที่ DApp กดค้างกดวาง แล้วก็คลิกตรงกลางนะครับ กดถูกด้านล่างครับ รูป Ethereum ครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain กด airdrop ครับ กด Connect เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดเช็คกด Claim airdrop กด Approve นะครับ กดที่ BSC Scan กดย้อนกลับ ตรงนี้มีคนถือเหรียญนะครับ ประมาณ1,001 account นะครับ มีการโอน2,001 ครั้งนะครับ กด Copy ครับ แล้วก็กดปิดนะครับ มาที่ Wallet กด 2 ขีดด้านบน กดค้างครับ กดวาง กด Add Custom Token Network เปลี่ยนเป็น Smart Chain Contract Paste ครับ กด Done ครับ นี่ครับ <coughs> อย่างเยอะครับผม 200 ล้านครับผม ย้อนกลับไปที่เว็บไซต์ครับ ก็มาดูรายละเอียดนะครับผม ก็ไป BSC Scan ครับ ตอนนี้ก็มีคนอุ้ยมีคนซื้อด้วย1,000 ล้าน coin นะครับ เมื่อกี้ครับผมมีคนซื้อนะครับ ก็มีคนรับเกือบทุกวินาทีครับเอ้ยเกือบทุกนาทีครับ ของผมไหนอ้อนี่200 ล้านครับ ก็ย้อนกลับนะครับ กดที่ Home ครับ เขาบอกว่าเหมือนเขาจะเข้า Binance นะครับ นี่ครับ มกราครับ สมัครเป็นอะไรอะ Binance เปิดตัว Master ธันวาเปิดตัว Master Farm นะครับ ถ้าเรามีเหรียญนะครับ เราก็มา stake ได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมฟาร์มตรงนี้นะครับผมเหรียญที่เรารับมานะครับเมื่อกี้นะครับ200 ล้าน ก็มา stake ตรงนี้ได้นะครับผม ตอนนี้มันยังไม่เปิดครับ รอให้มันเปิดนะครับ เราก็จะมีอะไรอะดอกเบี้ยหรือกำไรหรือเหรียญเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเล่นเกมครับ ก็อาจจะเหรียญนี้จะไปใช้ในเกมนะครับ นี่ครับ เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็จะมี NFT ตรงนี้นะครับผมเร็วๆนี้ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนะครับ ไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบายครับคลิป